Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมอีกแล้วผมนี่นอนสบายเลยนะฮะวันนี้มาแล้วครับผมเกมรีวิวประจำสัปดาห์กับเซิร์ฟเวอร์ MU OriginWAR เซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่แจกหนักจัดเต็มกับ เอส ที่ สิบห้า เปิดวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับผมดีได้โอกาสเข้ามารีวิวเซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับผมเข้าไปเปิดรายละเอียดกันว่ามีรายละเอียดของแจกฟรียังไงกันบ้างนั่นเองในเซิร์ฟเวอร์นี้เซิร์ฟนี้นะครับผมมีกิจกรรมไลค์แชร์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็กิจกรรม add ไลน์เพื่อรับเพชรแล้วก็แจกบัตร True Money ด้วย สามร้อย บาทเพียงทักไลน์หา จี เอ็ม แอท มิว วอ นั่นเองนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกับ patch สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ พูดอัปเกรดชุดแฟชั่นใหม่ปีกใหม่พัฒนาโดยทีมงานมืออาชีพนั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ของแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวพร้อมเพชรเด้งยืนออนไลน์ สองพันห้าร้อย นั่นเอง หนึ่ง นาทีนะครับแล้วก็ของแจกฟรีครั้งแรกนะครับมีของแจกเพิ่มเติมนะฮะปีกระดับ สิบสอง อุปกรณ์ขั้น เจ็ดบวกสิบห้า แล้วก็อาวุธขั้น แปด นะครับผลไม้ หนึ่งพัน ลูกทุกสีนะฮะตาประทับ อี พี หนึ่งร้อย เท่า สิบ ชิ้นความสำเร็จชื่อเสียงแจกมาให้เราด้วยพร้อมด้วยของอัปเกรดตัวละครเบื้องต้นนั่นเองนะครับผมยืนออนไลน์มาแป๊บเดียวเนี่ยผมสามารถที่จะล้างคลังกระเป๋าได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ของแจกฟรีมีของแรกชุดรอยเท้าปีกแฟชั่นแจกมาด้วยครับเยอะมากอันนี้คือรอยเท้านะฮะสิบกล่องนะครับผมสิบชิ้นไม่ใช่สิบกล่องนะครับแล้วก็จะมีพวกหีบนะครับสุ่มเป็นไอเทมนะฮะอัปเกรดตัวละครไม่ว่าจะเป็นหินแกนเวทฟื้นสติหรือว่าหินสุ่มแห่งตาแล้วก็หินสุ่มหินหลากสีนะครับผมอันนี้เป็นปีกแฟชั่นครับสิบกล่องนะฮะแล้วก็หีบสุ่มแห่งแต้มนะครับผมอันนี้เป็นหีบสุ่มปีกแฟชั่นอีกสิบกล่องนะครับ หีบสุ่มเครื่องประดับครับผมห้าอันฮะคุณผู้ชมครับสุ่มมาได้รับไม่เหมือนกันแต่ละคนแล้วแต่ดวงนะครับพลังป้องกันสองร้อยห้าสิบแปดเพิ่มความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเพิ่มความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ต้านทานความเสียหาย หกร้อยยี่สิบ เด็ดเท่ยังจำนะฮะผมได้มาเมื่อกี้ซ้ำกันสองอันนะครับแล้วก็จะได้เป็นมีดอาบยาพิษนะฮะแล้วก็จะมีปีกแฟชั่นชุดแฟชั่นรอยเท้าที่เขาแจกมาเพิ่มเติมอย่างละสิบกล่องนะครับอันนี้เป็นหีบสุ่มชุดแฟชั่นนี่อันนี้เป็นหีบสุ่มชุดแฟชั่นสองนะครับรวมกันแล้วของแจกฟรีมีประมาณนี้ของแฟชั่นแจกเยอะมากนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นพวกการ์ดสำหรับแลกของกิจกรรมในคานะครับผมขออนุญาตก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะแต่งตัวก่อนนะครับผมแหมเขาแจกฟรีเยอะขนาดนี้รออะไรล่ะครับผมใส่เลยฮะใส่ก่อนนะฮะใส่ก่อนได้เปรียบนั่นเองของแจกมิวจินวอลสามารถรองรับทั้งระบบ
ฟรียังไม่หมดเพียง
Android แล้วก็ iOS สามารถเล่นได้เป็นเซิร์ฟที่ iOS เล่นได้ในเซิร์ฟนี้นะผมก็หายากอยู่นะในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเปิดรายละเอียดในกิจกรรมคา ว่ามีของแจกฟรียังไงกันบ้างนั่นเองนี่มีของแจกฟรีเพิ่มเติมในคาด้วยนะครับผมนี่ฮะเราสามารถรับได้เลยแล้วก็จะมีเทศกาล
ในเซิร์ฟนี้นะครับผมมา
login ประจำวันด้วยนะครับจะได้รับเป็นถุงช้อปปิ้งนะครับกับเป็นคริสตัลต่างๆนะครับสูงสุดเจ็ดวันจะได้รับกล่องสุ่มเพื่อรับไอเทมนะครับส่วนเทศกาลรวบรวม choice ต่อมานะครับก็จะเป็นปืนฉีดน้ำนะครับผมหรือว่าไอเทมอื่นเก็บสะสมมาแลกเป็นคริสตัลตีบวกอุปกรณ์ได้รวมถึงของอัปเกรดนะครับอุปกรณ์หรือว่าตัวละครต่างๆมากมายนะครับรวมถึง อี พี ด้วยผลไม้นะครับ Magic Crystal นะของอัปเกรดฟังก์ชันอื่นๆนะครับนี่มีเยอะมากเลยอ่ะรวมถึงฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุดด้วยครับโอ้โหคือบางอย่างอ่ะเราแลกได้ด้วยนะถุงช้อปปิ้งเนี่ยเขาแจกมาให้เราเนี่ยสองร้อยสิบอันกับทองคำแท่งนะครับแจกมาห้าสิบอันฟรีนะครับก็เรียกได้ว่าของแรกเนี่ยเขาก็แจกมาให้เราส่วนหนึ่งใน MU OriginWAR นะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยแจกของมากขึ้นนะครับผมแต่ว่ายังคงความสมดุลไว้อยู่นะครับใน patch ใหม่นะในเซิร์ฟนี้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับผมกับแนวใหม่นี้นะครับนี่คือของแลกในเทศกาลรวบรวมนะครับเราสามารถแลกชุดแฟชั่นอัปเกรดใหม่ได้นะครับนี่เป็นอาวุธแฟชั่นที่ผมอยากจะดูมากเลยว่ามันเป็นโมเดลยังไงนะครับสวยมากเขาบอกว่าเป็นอาวุธแฟชั่นแห่งอนาคตนะครับเฮ้ยมีหลายอันด้วยอันนี้อะไรเอ่ยยันเย็ดเคยันห้าสิบเอ็ดอัปเกรดใหม่ออปชั่นเป็นยังไงบ้างครับอ๋อเป็นออปพื้นฐานนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหยันห้าสิบเจ็ดฮะยันห้าสิบเก้ายันหกสิบนะครับผมนี่คือเป็นตัวยันแรกตัวใหม่ล่าสุดเลยโดยใช้การ์ด วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี แล้วก็จะเป็นการ์ดนะครับแลกยันบวกกับยันระดับขั้นนั้นๆมาเลื่อนขั้นต่อนั่นเองโอ้โหสุดยอดมากเลยครับอันนี้ไปเติมเงินทุกวันครับคุณผู้ชมฮะเติมเงินทุกวันคุณจะได้รับของเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของแฟชั่นกับอาวุธทูตสวรรค์ของแรกนะครับอันนี้เติมเงินสะสมเหมือนกันครับได้รับเป็นเพชรแม่ล็อกด้วยของแรกซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกล่องสุ่มของแฟชั่นนะครับกล่องสุ่มรอยเท้าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเติมเงินสะสมวันครับได้รับเป็นชิ้นส่วนเกราะแห่งอนาคตคือชุดแฟชั่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวสัตว์ขี่ด้วยนะครับผมเป็นตัวขี่ซุซาคุครับออปชันเนี่ยความเร็ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะกับเป็นตัวการ์ดแรกนกยูงเทวะบวกเซตพูดออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมตัวนี้ก็ใครที่เติมเงินสะสมครบจะได้รับไปนะครับไฮไลท์สำคัญที่สุดก็คือราชาเติมเงินครับผมราชาเติมเงินเนี่ยได้รับเป็นฉายาราชาเติมเงินแล้วก็จะเป็นอาวุธทูตสวรรค์เทพนะครับปีกแฟชั่นพูดนะครับชุดแฟชั่นนะฮะแล้วก็จะเป็นเหรียญแรกสามสิบเหรียญกับสัตว์ขี่การ์ดแรกนะฮะการ์ดแรกสัตว์ขี่เทพเทวะนะครับก็เป็นของแรในราชาเติมเงินนั่นแหละเป็นส่วนของแรกชุดแฟชั่นนะครับผมนี่โอ้โหชุดแฟชั่นเยอะมากเลยแล้วก็บางอย่างเนี่ยเราเกือบจะแลกได้ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ไปแลกปีกแฟชั่นครับผมมีเยอะมากครับอือหื จัดเต็มจริงๆเซิร์ฟนี้ อันนี้แลกปีกแฟชั่นเหมือนกันนะฮะปีกแฟชั่นสองนะครับคุณผู้ชมครับผมนี่มีเยอะมากเลยแลกชุดนะครับผมป้องกันนะครับคุณผู้ชมครับชุดป้องกันเนี่ยเป็นออฟชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของ MU OriginWAR นะครับผมแลกเป็นสร้อยกรองเซตนะครับก็มาเลือกแลกได้นะฮะเราจะเดินสายไหนมีเยอะมากนะครับผมออฟที่เราต้องการ option ที่เราต้องการเล่นนะครับผมก็เลือกอ่านเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการบวกถึงอาวุธด้วยนะครับนี่อาวุธก็มีนะครับนี่มีทั้งอาวุธแล้วก็ชุดด้วยนะครับก็คือมีลูกเล่นแยกเยอะนะครับผมให้เราเลือกเล่นได้จะเดินสายป้องกันโจมตีอะไรเงี้ยเจาะนะครับผมดูดเลือดอะไรเงี้ยก็เลือกได้นะครับและพูดเหมือนกันนะนะครับให้เราเลือกเล่นได้นะครับเป็นผู้ตัวอัปเกรดใหม่แลกเยอะมากนะครับผมเลือกแบบแยกสายได้แบบชิลๆเลยนะครับผม นี่ฮะอันนี้เป็นแลกสัตว์ขี่นะครับฉายานะครับผมใช้จ่ายสะสมนะครับก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมส่วนกิจกรรมในคาเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆสิ่งที่เห็นในการอัปเกรดใหม่ครั้งนี้ MU OriginWAR กับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็คือการอัปเกรดยันให้เราแลกบวกกับของแจกที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่ที่น่าเล่นแล้วก็รองรับ Android บวก iOS ด้วยนั่นเองในเซิร์ฟนี้นะครับอย่างอื่นก็จะมีกรงล้อหมุนนะครับผมที่ให้เราเข้ามาร่วมร่วมสนุกนะฮะโดยการสุ่ม หมื่นห้าพัน ล็อกไม่ล็อก สามพัน นั่นเองนะครับส่วนของที่สุ่มได้จะเป็นเพชร Magic Crystal แล้วก็เป็นของ เกี่ยวกับอัปเกรดตัวละครกับของกล่องสุ่มต่างๆนั่นเองนะครับให้เรามาร่วมสนุกกันได้นะครับก็ร้านค้าเนี้จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นไอเทมนะฮะอัปเกรดตัวละครเบื้องต้นโดยราคาไม่แพงมากเกินไปนะครับอันนี้ก็เรามาช้อปปิ้งได้อยากจะได้รับส่วนไหนไปใช้งานนะครับส่วนอีกสุดท้ายคือเป็นกิจกรรมสังเคราะห์นะครับสังเคราะห์เนี่ยก็จะเป็น choice หนึ่งในการแลกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นพวกปีกชุดต่างหากโดยใช้เป็นถุงช้อปปิ้งบวกกับชิ้นส่วนชุดแฟชั่นแล้วก็เป็นคริสตัลสร้างในการแลกบางอย่างนะครับก็ตามที่เขาให้แลกแล้วก็เก็บมาแลกได้แล้วเลือกแลกแบบอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผมลูกเล่นหลากหลายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมโปรโมชั่นมากมายกิจกรรมแชร์นะฮะแจกบัตรทรูมันนี่รองรับ iOS patch ใหม่นะสมดุลแจกหนักนั่นเองนะครับผมก็ใครสนใจในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้ MU OriginWAR กับเซิร์ฟใหม่ S ที่ สิบห้า เปิดวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับผมก็สามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้กับเซิร์ฟนี้นะครับส่วนท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมเอามารีวิวนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม